อ่ะเปิดสิลูกเปิดยังไงเปิดยังไงเปิดตรงไหน เปิดตรงไหนเปิดออกไหม ถ้าเปิดไม่ออกต้องทำไงครับ มาออกมาออกมาเลยลูกเออเปิด อ่ะโอเคต่อไปน้องน้องมาวินครับ อ่ะไป อ่ะลองเปิดสิครับเปิดออกไหมครับอย่างเงี้ยถ้าล็อกเด็กไว้เปิดไม่ออกใช่ไหมครับเปิดไม่ออกลูกทำไงครับ ทำไมครับ มาแล้วมาแล้ว ไหนป๊าล็อกป๊าป๊าล็อกป๊าป๊าลืมป๊าป๊าล็อกไว้นะอ่ะออกมาที่ออกไงต้องเปิดยังไง ออกมาออกมาออกมาเร็วเร็ว ออกมาออกมาแล้วทำไงครับไปหาใครครับ
ป๊าป๊า
ไปหาป๊าป๊าแล้วป๊าไม่อยู่ตรงนั้นทำไงครับ
หมาม้า
โอเค แล้วมาไม่อยู่ทำไมไปบอกถามใคร
อากง
อากงเหรออ่ะแล้วแล้วจำ มือถือป๊าป๊าได้ไหมล่ะ
ฮะ
มือถือมาม่ามือถือโทรศัพท์ป๊าป๊าเบอร์โทรอะไรครับ
ศูนย์แปดหกห้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้าเก้าเก้า
แล้วมาม่าล่ะลูก
ศูนย์แปดเก้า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 สองหกหก
โอเค
ก็จบ